วกันบ้างค่ะ สมาชิกวุฒิสภารับฟังปัญหาชาวบ้านหลังจากที่ราคาทุเรียนหน้าสวนไม่ถึง 100 บาทต่อกิโลกรัม คณะอนุกรรมการสิทธิมนุษยชน สมาคมหนังสือพิมพ์ภาคใต้แห่งประเทศไทย พร้อมด้วยศูนย์พัฒนาอาชีพกลุ่มร่วมด้วยช่วยกันชายแดนใต้ ซึ่งเป็นองค์กรจิตอาสาที่มีสื่อมวลชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมกันเป็นเครือข่ายช่วยเหลือประชาชนนะคะ รับเรื่องร้องทุกข์ของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เข้าพบนายชัยยงมณีรุ่งสกุล สมาชิกวุฒิสภา และนายกสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคใต้แห่งประเทศไทย สะท้อนปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนโดยเฉพาะราคาทุเรียนหน้าสวน 80 ถึง 55 บาทค่ะ
ค่ะ โดยนายชยงมณีรุ่งสกุลนะคะ สมาชิกวุฒิสภากล่าวว่าทุเรียนของจังหวัดยะลานะคะ ก็ถือเป็นผลผลิตหนึ่งที่สามารถจะทำเงินให้จังหวัดยะลาได้หมื่นล้านค่ะ วันนี้ปัญหาทราบว่า มีทุเรียนเนี่ยตีกลับจากจีนนะคะ โดยอ้างว่ามีหนอนซึ่งปัญหานี้นะคะ
ค่ะ
ปีที่แล้วก็เกิดค่ะ ไม่ได้เกิดเฉพาะปีนี้ จะต้องหาข้อเท็จจริงในขณะที่หน่วยงานที่รับผิดชอบ ผู้ว่าราชการจังหวัดเกษตรจังหวัดจะต้องลงไปควบคุมดูแลค่ะ อย่าให้มีเรื่องทุเรียนมีหนอน เป็นปัญหาหรือเงื่อนไขในการกดราคารับซื้อทุเรียนจากสวนทุเรียนค่ะ
ค่ะก็ถือว่ารับเรื่องร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนนะคะดู